เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างรองเท้า Temp หรือ Temporal Boot รวมไปถึงการอัปเกรด การลงออฟ และการเจาะรูด้วย โดยไอเทมที่จะต้องเตรียมหลักๆมีอยู่ สอง อย่างคือ Temporal Crystal และ Conjurate Spell โดยรองเท้า Temp จะแบ่งเป็นทั้งหมด หก สายด้วยกัน คือสาย Strength เอ จี ไอ Wit Int Dex แล้วก็ Luck นะครับ โดยเริ่มต้นให้เราเข้าไปที่ Dungeon Warper เดินเข้ามานิดนึง จะเจอกับ เอ็น พี ซี ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ โดย เอ็น พี ซี ตัวแรก Hugin Butler เอ็น พี ซี ตัวนี้จะสามารถนำ Temporal Crystal มาแลกเป็นรองเท้า Temp ได้นั่นเอง โดยใช้ Temporal Crystal จำนวน หนึ่ง ชิ้นมาแลกเป็นรองเท้า Temp และยังสามารถอัปเกรดรองเท้า Temp เป็นสายต่างๆได้ด้วยนะครับ โดยใช้ Temporal Crystal จำนวน ห้า ชิ้น จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลือกสายของรองเท้า Temp ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ โดยก่อนที่จะทำการอัปเกรด เพื่อนๆจะต้องใส่รองเท้า Temp มาไว้ในตัวด้วยนะครับ เมื่อเราได้รองเท้า Temp ที่ผ่านการอัปเกรดมาแล้ว ต่อมาจะเป็นการลงออปชันในช่องที่ สี่ นะครับ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวถัดมา Hugin Magician จากนั้นเลือกเสริมพลังให้กับ Temporal Boot โดยการลงออปชันในครั้งแรก เราจะต้องเสียไอเทม Calculate Spell จำนวน หนึ่ง ชิ้น และเงินอีก หนึ่งล้านเซนี ต่อมาให้เพื่อนๆเลือกออปชันที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ และถ้าหากเสริมพลังไม่สำเร็จ ไอเทมจะถูกทำลายด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ในส่วนของการลงออปชันครั้งที่ สอง สาม และ สี่ จะต้องใช้ Calculate Spell จำนวน สี่ ชิ้น สิบห้า ชิ้น และ สามสิบ ชิ้นตามลำดับนะครับ โดยเมื่อเราลงออปชั่นจนถึงครั้งที่ สี่ แล้ว เราจะสามารถลงออปชั่นพิเศษในช่องที่ สาม ได้อีกด้วยนะครับ โดยเราจะต้องใช้ Calculate Spell อีกจำนวน สิบ เม็ดด้วยกันนะครับ โดยออปชันที่ได้มาจะเป็นการสุ่ม เราไม่สามารถเลือกเองได้นะครับ ทางผมก็ขอให้เพื่อนๆได้ออปชันตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ต่อมาจะเป็นการเจาะรูไอเทมรองเท้าเทมนะครับ โดยเราจะต้องมีไอเทมรองเท้าเทมที่อัปเกรดแล้ว แต่ยังไม่ลงออปชันนะครับ เพราะถ้าหากเราลงออปชันแล้วจะไม่สามารถนำไปเจาะรูได้นั่นเอง และรองเท้าเทมที่เจาะรูแล้วจะไม่สามารถลงออปชันได้ด้วยนะครับ โดย เอ็น พี ซี ที่จะทำการเจาะรูให้เราคือ เอ็น พี ซี Hugin Craftman โดยเราจะต้องเตรียมรองเท้าเทมที่ใส่ไว้ในตัวแล้วกับไอเทม Temporal Crystal อีกจำนวน ห้า ชิ้น โดยถ้าหากเจาะรูพลาดไอเทมจะถูกทำลายด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันให้ดีก่อนที่จะทำการเจาะรูนะครับ เพราะการเจาะรูให้ติดค่อนข้างยากเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ